สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอหมู่บ้านเบรสวิลล์ พระยาสุเรนทร์ ยี่สิบห้า โครงการมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ยูนิต สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นโครงการที่น่าอยู่มากเลยค่ะ เป็นลักษณะทาวน์เฮาส์ ยี่สิบ ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หน้ากว้างบ้าน กว้างถึง ห้าจุดเจ็ด เมตรกันเลยทีเดียว จึงสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันภายในตัวบ้าน แปะหน้ารั้วบ้านเราได้อีกหนึ่งคันค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บจะเจอกับห้องโถงที่กว้าง เพดานสูงโปร่งทำให้รู้สึกบ้านโล่งโปร่งสบาย มีการจัดวางฟังก์ชัน การวางผังของบ้านได้ดีมากค่ะ หลังบ้านเปิดโล่งไม่ใช่ครัวทึบปิด จึงหมดปัญหาเรื่องกลิ่นอาหารที่จะตีเข้ามาในห้องรับแขกค่ะ มุมนี้จะเป็นโซนห้องรับประทานอาหารนะคะ มีการดีไซน์เอาห้องน้ำไปแอบไว้เพื่อบังสายตา ทำให้ผู้ที่อยู่ในห้องรับแขกและห้องอาหารมองไม่เห็นห้องน้ำค่ะ ถือเป็นการออกแบบที่ยอดเยี่ยมมากเลย ขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่าค่ะ อ้อ บันไดที่นี่จะเป็นปูนที่ top up ด้วยแผ่นไม้จริงนะคะ feeling ในการเดินก็จะรู้สึกสบายเท้าค่ะ การให้สีของโทนบ้านก็จะเป็นสไตล์มินิมอลคุมโทนนะคะ ห้องแรกจะทำเป็นห้องนอน เป็นห้องนอนรองหรือจะทำเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ เพราะเป็นห้องที่อยู่ทางโซนหน้าบ้าน ห้องนี้จะเป็นห้องนอนหลักนะคะ Master Bedroom ของเรากว้างมากค่ะ หน้าบ้านของเราจะหันไปทางทิศเหนือนะคะ ลมเย็นสบายค่ะ แถมบ้านหลังของเราอยู่ต้นต้นโครงการด้วยค่ะ อยู่บนถนนเมน ถนนกว้างมาก และก็ไม่ไกลจากปากซอยนะคะ เพียงแค่ แปดร้อย เมตร ก็ถึงปากซอยพระยาสุเรนทร์ ยี่สิบห้า ค่ะ เพื่อนบ้านดีสังคมดี นิติบุคคลเข้มแข็งมากค่ะ นับว่าเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่น่าอยู่มากเลยทีเดียว เรื่องระบบไฟก็ได้รับการ approve โดยการไฟฟ้าค่ะ เพราะที่นี่จะมีการติดเบรกเกอร์มาตรฐานของการไฟฟ้าคือ อาร์ ซี บี โอ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูห้องนอนด้านหลังบ้านกันค่ะ จะเป็นห้องนอนรองห้องที่สาม ซึ่งมีความเป็นส่วนตัวมากค่ะ จะสังเกตว่าบ้านหลังนี้จะมีหน้าต่างช่องลม รอบบ้านเลยค่ะ ทำให้อากาศถ่ายเท แสงก็เข้าถึง มีการระบายอากาศที่ดีเยี่ยม แม้กระทั่งในห้องน้ำค่ะ มีช่องแสง ช่องหน้าต่าง ระบายลม ทำให้ห้องน้ำโล่ง แห้ง ไม่อับชื้นค่ะ ฝากไว้พิจารณาเป็นพิเศษนะคะ หมู่บ้านเบรสวิลล์ พระยาสุเรนทร์ ยี่สิบห้า สามห้องนอน สองห้องน้ำ ลองแวะมาชมก่อนนะคะ แล้วคุณจะหลงรักบ้านหลังนี้ค่ะ